ก็สวัสดีครับนี่จะพาเพื่อนๆนะมารับชม การตัดปาล์มอีกแล้วเช่นเคยนะเข้ารอบใหม่แล้วของเดือนนี้นะ เดือนนี้ก็เป็นเดือน มิถุนายน นะ สองพันยี่สิบสี่วันที่ สิบหก นะเดี๋ยวมาดู การตัดปาล์มแปลงหลังบ้านพันธุราเจ็ดอายุเจ็ดปีจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยนะครับ มารอบนี้เราก็จะใส่ไม้เลย เอ้า มาคนเดียว ไม่มาดิโอ้มาเร็วจัง อ่ะเดี๋ยวมาดูเขาตัดปาล์มกันรอบนี้เราตัดวันที่สิบหก เอ่อสิบหกมิถุนา มิถุนาแล้วนะ <laughs> มิถุนายน มิถุ รอบแล้วตัดวันที่ ยี่สิบหกนะมาตัดอีกทีสิบหก นะของในหัวเราเนี่ยจะตัด ยี่สิบวันหนึ่งครั้ง นะ แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ย สิบห้าวันครั้งก็ได้ถ้าแปลงไม่เยอะนะถ้าคุณตัดว่างมาดูกัน รอบนี้จะแดงฉ่ำเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะเนี่ย วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะ โอเคนะเดี๋ยวมาดูพี่เขาตัดกัน อะไรก็เริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะต้นแต่น้ำอย่างเดียวแปลงนี้ เดี๋ยวสงสัยต้องใส่ปุ๋ยแล้ว น่าจะต้องใส่สิบแปด สี่หกศูนย์ด้วยนะเพราะคอเริ่มสั้นแล้ว แดงดีนะนี่แดงดี แดงแดงนะไม่แดงเราจะไม่ยอมให้ออกจากโซนเราอย่างแน่นอน มั่นใจในคุณภาพนะ ตัดตามสุก อ้าวนี่ในหัวเปิดรดน้ำอ่ะ ชุ่มดี ย้อนแสงมา ฝนไม่ตกนะขนอมบ้านเราโศกฝนไม่ตกเป็นอะไรนะ ตุลาเจ็ดอายุเจ็ดปีหลังบ้านแรงนี้ ครับ ย้อนแสงฝั่งนี้ ก็คือถ้าต้นหนึ่งเนี่ย ได้ทุกต้นต้นละทลายเนี่ยผมมองว่าโอเคแล้ว อันนี้ต้นหนึ่งได้สามทลาย ได้พี่ ได้ไหม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะรดแต่น้ำแปลงนี้ ต้องรอรอบนี้แหละใส่ ต้องเปลี่ยนสปริงเกอร์ด้วยนะ ก็คือ สปริงเกอร์แดงนะ มันให้น้ำที่ชุ่มฉ่ำกว่าว่ะมันเปลืองน้ำก็จริงแต่ว่าน้ำมันจะชุ่มทั่วดีนะครับ กับการสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นละอองฝอยนะพื้นจะไม่ค่อยชุ่ม เออ พื้นจะไม่ค่อยชุ่มนั่นนี่ลองแล้วนะพอดีสปริงเกอร์แดงเนี่ยโชเฟอร์เอามารดทุเรียนแล้วมันรดไม่ได้ นะ เนี่ยมันเอามารดทุเรียนกับมะม่วง รดไม่ได้นะมันก็เลยเอาเก็บนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสีแดงให้หมด น่าจะชุ่มฉ่ำทั่วทั้งแปลงเลย นี่ <coughs> ว่าทีมงานไปแปลงอื่นเนี่ย ต้นก็โอเคเริ่มสวยแล้วนะ มากี่คนวันนี้พี่สาม เนี่ยบางต้นก็มีทลายแต่ แต่ก็ไม่สามารถแต่งได้ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูสักสิบนาทีนะ ใช้เสียมสูงนะเสียมเสียมประมาณสัก สามสี่เมตรเอาเมตรได้มั้ง เนี่ยได้น้ำแล้วไม่ใช่ปาล์มงามอย่างเดียวนะหญ้างามด้วย นี่ถ้าได้ติดสปริงเกอร์ทั่วแบบทั้งแปลงเนี่ยผมมองได้คำเดียวว่าโอ้โหตัดหญ้ากันหน้ามืด ตัดหญ้ากันแบบ หน้ามืด พอดีโซนนี้ปลูกหญ้าเนเปียด้วยนะทีแรกในวัวจะเลี้ยงวัว ทำไปทำมาไม่เลี้ยงดีกว่านะทำใจไม่ได้เพราะราคานะ เมื่อก่อนก็เคยเลี้ยงวัวเหมือนกัน นะก็ ในหัวเก่าเลี้ยงนะ แล้วก็สงสารมันน่าเป็นคนขี้สงสารนะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็คือมันคุ้นนะมันก็ไม่ค่อยอยากขายนะหลังๆมันเนี่ยก็ ไม่เลี้ยงดีกว่าสงสารนะเพราะรู้อยู่แล้วว่าเลี้ยงไปเนี่ยเขาเอาไป แกง <laughs> อย่างแน่นอนที่เขาว่าร้อยแดงแกงงัว นั่นแหละที่มานะครับก็เลยไม่เลี้ยงดีกว่า นะ สงสารมันนะเราก็ไม่ไม่ใช่คนกินเนื้อวัวด้วยนะครับ น่าจะขาดแมกนีเซียมด้วยนะทางปลายทางมันแห้ง ถ้าขาดน้ำไม่น่าจะใช่นะเพราะน้ำเรามีแล้วนะ ต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงสปริงเกอร์แดง ในการเลือกสปริงเกอร์ ให้เหมาะสมกับ พืช นะ มันก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราไม่รู้เลยนะนี่ผมลองทำ มันจะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดง นะสปริงเกอร์ ไม่รู้เคยทำคลิปไปแล้วป่ะนะ สีเขียวเนี่ยโคตรเป็นละอองเลยนะ เป็นละอองเลยไม่รู้รสอะไรเหมือนกันสีเขียวนะครับ สีเหลืองเนี่ยก็คือกลางๆนะน้ำจะหยาบขึ้นมานิดนึงนั่นแต่ความละเอียดของน้ำเนี่ย สีเขียวแบบหมุน หมุนวงกลม ได้สักประมาณสักกี่เม็ดล่ะ สี่ถึงห้าเม็ดเลยแหละรัศมีวงกลมนะ เป็นละอองสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเลยเลย ลิ้นพันนี่สีเหลืองแบบนี้ ละอองก็จะหยาบขึ้นมานิดนึง นะ แต่สำหรับผมนะที่ลองลองแล้วสีแดง <laughs> น่าจะเหมาะกับปาล์มสุดแหละเพราะมันดูชุ่มดีนะครับ นะถ้าแรงดันเครื่องไม่มีปัญหา การต่อแอร์แวร์ไม่มีปัญหาเนี่ยสีแดงนะเปลืองน้ำหน่อยแต่ว่าก็ ก็จะชุ่มดีนะผมว่าจะชุ่มดี ชุ่มฉ่ำดี หนึ่งหัวสามารถรดได้สองต้นนะปาล์มใหญ่ปลูกระยะเก้าคูณเก้าคูณเก้าเมตร นะ ขอถ่ายนิดนึง ไม่ใช่ในการถ่ายคลิปเนี่ยได้บันทึกไว้ด้วยว่าเราตัดปาล์มวันไหนเราใส่ปุ๋ยวันไหนนะ ส่วนมากผมไม่ใช่คนจดบันทึกนะครับจะเป็นโชเฟอร์และก็นายหัวใหญ่ จะจดบันทึกไว้ของเราเนี่ยก็ถ่ายเก็บไว้เป็นคลิป นะ พออยู่ในโทรศัพท์เลื่อนดูได้เลยว่าเฮ้ยเราแทงปาล์มวันไหน นะและอีกอย่างหนึ่งเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่แทงไม่เป็นนะครับ นะดูแนวทางได้เลย นะแล้วก็ปาล์มอายุ ประมาณเจ็ดปีเนี่ย รูปทรงต้นเป็นยังไงนะครับ ได้ประโยชน์ด้วยนะ เป็นการบันทึกและหลังๆมาเนี่ยเป็นการบันทึกซะมากกว่า ไม่ใช่แบบทำเพื่อที่จะเอาคอนเทนต์อะไรมากมายแล้วนะเป็นการบันทึก มากกว่า นะคอนเทนต์ก็จะไปอยู่รถนะถ้าอยากทำคอนเทนต์จริงๆก็คือรถ รถบรรทุกปาล์มอะไรเนี่ยยังอยากทำอยู่ นะแต่เรายกเองเนี่ยมันก็ถ่ายยาก นะ สไลด์ไม่ค่อยใหญ่นะ ต้องรอปุ๋ย ให้น้ำได้ปุ๋ยก็โอเคละ การยืนการแทงเนี่ยถ้ายืนก็มีความสำคัญนะในการส่งแรงไป โอ้โหชุ่มฉ่ำดีว่ะนี่ไม่รู้เมื่อเช้าในหัวเปิดหรือเปล่านะเนี่ย แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมเปิดรถแล้วครับ นี่ดินชุบชื้นดีจัง นุ่มเลย นี่สังเกตดูบริเวณที่เรา รดน้ำเนี่ยหญ้าจะขึ้นดี <laughs> ซะเหลือเกิน นะบริเวณไหนที่ไม่โดนน้ำเนี่ย ก็จะไม่ขึ้น โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะเดี๋ยวมาจบต้นนี้ นะทีมงานอีกสองคนยังไม่มาดิลืมแล้วหรือเปล่า ไปแปลงสูงแล้วมั้งเนี่ย เออพอดีคนแต่งคนเก่าเนี่ยแกแต่งทางไปเรื่อย <laughs> คือแปลงที่แต่งทางแบบเยอะมากนะคนเก่าที่เขามาแทงนะครับ นะทำให้ปลามันสูงไว้ด้วยแล้วก็ดกด้วยแหละนะถ้าแต่งเรื่อยๆเนี่ยมันจะดกนะครับ พืชกินผลแต่งใบออกมันก็จะได้ผลเยอะนะ พืชกินใบก็แต่งผลออก ก็จะได้กินยอดมันก็จะ เยอะนี่กูพูดถูกวะ นะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม